ถามหน่อยอย่าเรื่องมากนะคะ สมมติคุณมีลูกสีดำอ่ะ
อินเอาผ้ามาให้มันลูก
อินเอาผ้ามาอิน
ผ้ามาเร็วมันโดนดินเร็ว
เอาเหรียญออกเอา เหรียญออก
มดจะกัดแล้วเอาผ้ามาลองแล้ว
ผ้าถุงยายหมอน
ไม่เอาพรมเอาพรมน่ะ พรมมึงรู้จักพรมไหมลูก
ไม่เอาพรมเหรอค่ะ
เอามา มดเยอะมากเลยเนี่ยมดจะกัดมัน ไหนไหนโดนดินไหม ไหนดูหน่อย ตัวเมียแง้ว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 ตัวเมีย ตัวเมีย
ตัวเมียมันตายว่าเจ้า
ตัวเมียครับตัวเมีย
โอ้ยตู่
ตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งตัว
ได้ลูกสาว
ได้ลูกสาวครับลูกสาว ได้ลูกสาว